อย่าลืมนะ ก่อนใส่บาตรทุกครั้ง ว่าคำนี้สั้นๆ เจ้ากรรมนายเวรเขาจะให้อภัย เทวดาคอยช่วยเหลือ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมได้นำคำอธิษฐาน ทั้งก่อนและหลังใส่บาตรมาฝากทุกท่านกันนะครับคำอธิษฐานเวลาทำบุญ อธิษฐานอย่างนี้จะส่งผลดีต่อชีวิต เวลาที่เราทำบุญตักบาตร สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมักจะทำกันก็คือ การแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล และการอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กระผมจึงได้นำเคล็ดมงคลในการอธิษฐานเวลาทำบุญ เพื่อให้ชีวิตของท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมาฝากกันนะครับสำหรับคำอธิษฐานเวลาทำบุญ ให้เรายกอาหารขึ้นเหนือศีรษะ แล้วให้กล่าวคำว่า สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวัคชยาวหังโหตุ ขอบุญจากธรรมทาน สังฆทาน วิหารทานนี้ จงถึงแก่เจ้ากรรมนายเวร และผู้ปกปักรักษาดูแลช่วยเหลือข้าพเจ้า และครอบครัวที่มาถึงตัวทุกภพทุกภูมิ ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน หากไม่ถึงเพียงใด ขอให้คำว่าไม่มี ไม่รู้ในสิ่งที่ดี จงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ขอให้เกิดในภพภูมิเขตประเทศ ที่มีพระพุทธศาสนาประดิษฐานอย่างมั่นคง และได้ศึกษาพระธรรม อย่างเข้าใจท่องแท้ ลึกซึ้งตลอดจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญขอท่านพระยายมจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ และหลังจากที่เราใส่บาตรแล้ว ก็ให้กล่าวคำหลังใส่บาตรว่า นัตถิเม สารนัง อัญญัง สังโฆเม สารนังวรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุ สัพพทา สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา เมื่อเรากล่าวจบแล้ว ให้เราทำการกรวดน้ำหลังใส่บาตร โดยกล่าวสั้นๆว่า อิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอบุญทั้งหลายให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ในภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมารับ แล้วอโหสิกรรมโทษให้แก่ข้าพเจ้า และอนุโมทนาบุญกลับมาหาข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธี สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะพูดยาวๆ ก็ให้ท่านกล่าวเฉพาะคำบาลีก็ได้นะครับ สำหรับการใส่บาตรตอนเช้านั้น เป็นสิ่งที่ดีต่อใจ และได้อานิสงส์ถึง9ประการเลยนะครับ ซึ่งการใส่บาตรตอนเช้านั้น เป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจ สะท้อนถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย นอกเหนือจากการสืบสานมรดกวัฒนธรรมแล้ว การทำบุญตักบาตรในช่วงเทศกาล หรือแม้แต่การตักบาตรหน้าบ้านยามเช้า ล้วนแล้วแต่เป็นการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม เพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยอานิสงส์ของการใส่บาตรในตอนเช้านั้น กล่าวกันว่ามีมากมายถึง9ประการ ดังต่อไปนี้ ประการที่1 การใส่บาตรทุกเช้าได้รับอานิสงส์5ประการ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือ เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย เป็นคนดีมีปัญญา ย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย มีชื่อเสียงที่ดีงาม เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และเมื่อตายแล้ว ย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ประการที่2 การใส่บาตรทุกวัน ทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ ประการที่3 เป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียว บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น การให้ทานที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือ เพื่อกำจัดความตระหนี่ มุ่งสู่ความดี และความเสียสละ ประการที่4 เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และความคล่องตัวในทางโลก ประการที่5 เพื่อการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ประการที่ 6 เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ ประการที่ 7 เป็นแบบอย่างในการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป ประการที่ 8 เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ประการที่ 9 การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตรจะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังดังกล่าวนี้จะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข เอาล่ะ เมื่อรู้วิธีการอธิษฐานก่อนใส่บาตรและหลังใส่บาตรที่ถูกต้องกันแล้ว ท่านทั้งหลายก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกกันนะครับ สุดท้ายนี้นอกจากจะทำบุญแล้ว การทำดี คิดดี พูดดี สามอย่างนี้หากท่านทำได้ครบ เรื่องดีๆ รวมถึงโชคลาภก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ